นายกรัฐมนตรีของไทย อนุทิน ชาญวีรกูล ต้องการจัดการกับนักการเมือง ที่มีพฤติกรรมไม่ขาวสะอาด หรือเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศไทย ซึ่งเป็นความเห็นจริงต่อไปนี้ควรจะขอบคุณคนให้ข้อมูลเรื่องการทุจริตแล้ว ต้องขวนขวายหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อพิสูจน์ว่าคนที่ถูกร้องเรียนมีพฤติกรรมชั่วช้าเลวทราม ตามที่ถูกร้องเรียนหรือไม่ไม่ใช่อ้างแบบปัสสาวะและไร้สติปัญญาว่าให้ผู้ร้องเรียนไปหาข้อมูลมาแล้วนำไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจ อันที่จริงการที่คนคนหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งกล้าเปิดหน้าชัดๆแล้วร้องเรียนให้นายกรัฐมนตรีเห็นถึง ความไม่ขาวสะอาดไม่ชอบมาพากล ไม่ซื่อสัตย์สุจริตของคนในวงของรัฐบาลเรื่องนี้ต้องนับว่าเป็นเรื่องใหญ่ ที่นายกรัฐมนตรีต้องให้ความสำคัญแน่นอนว่า อาจจะยังไม่ต้องเชื่อโดยทันทีทันใด แต่นั่นไม่ได้หมายความว่านายกรัฐมนตรีจะปัสสาวะด้วยการอ้างว่าไปหาข้อมูลมา แล้วนำไปแจ้งความกับตำรวจต้องย้ำว่าเรื่องนี้ฝ่ายผิดที่ชัดเจนที่สุดคือกัมพูชา เพราะลอบเข้ามาวางระเบิด ในเขตแดนไทยแล้ว ทหารไทยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหลายคนการที่นายกรัฐมนตรีไทยไม่กล้าจัดการกับนักการเมือง ที่มีพฤติกรรมพัวพันกับขบวนการฟอกเงินก็หมายความว่านายก รัฐมนตรีอยู่ร่วมกันขบวนการฟอกเงินใช่หรือไม่หรือหากจะตอบว่าไม่ใช่แล้วเหตุใดจึงไม่กำจัดนักการเมืองฟอกเงิน